ซี พี เมจินะครับ มิลค์เชค ผลิตภัณฑ์นมพาสเจอร์ไรซ์ตราเมจิกรส cookie and cream flavor นะ อ๋อ กลิ่น กลิ่นคุกกี้นะครับ โอ้โห ของใหม่นะครับ ท้าลองเขย่า วี เอส Face นะ เขย่าเขย่าจริงๆมันต้องไปใส่ตู้เย็นนะ โอเค ขวดก็พลังงาน สองร้อยสิบ นะ น้ำตาล ยี่สิบเจ็ด โอ้ เยอะอยู่ เป็นนมนะ ผลิตภัณฑ์นม นมน้ำนมโค มีน้ำตาล มันเนยนะ แต่งกลิ่นเลียนแบบชีสนะครับ อือฮึ เกเป็นกลิ่นคุกกี้แอนด์ครีม เดี๋ยวลองดมดูสิ เมจิกมิลค์เชค อร่อยได้หลายรูปแบบ สามแบบ สามสไตล์นะครับ หนึ่งแบบดื่มทันที อร่อยเข้มข้นหอมมันนะครับ สอง เขย่าแรงๆอย่างน้อย ยี่สิบ ครั้ง สัมผัสความอร่อยได้ฟองนุ่มนะครับ สาม คือแช่ช่องฟรีซอย่างน้อย หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ชั่วโมงนะครับ กินแบบเกล็ดน้ำแข็ง เนี่ยวันนี้กินธรรมดาดูก่อน ดมแป๊บ หอมกลิ่น อืม ข้นๆนะ กลิ่นเหมือน นมอ่ะ กลิ่นคุกกี้แอนด์ครีมนิดนึง เดี๋ยวเขย่า ยี่สิบ ครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก ปิด เอ้ย เอา เอา โอเค เขย่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองมาดูว่ามันเป็นฟองไง ฟองเต็มเลย อืม ฟีลลิ่งเหมือนกินนมเขย่าเป็นฟองนะ โอเค อร่อยดีครับ หวานหวานได้ กินคุกกี้แอนด์ครีมนะ กินสบายท้อง